เนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าใช้มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ แล้วลูกค้าเนี่ยออกต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยก่อนที่จะทักมาหาเรานะครับ ลูกค้าบอกว่าไปสระบุรีมาครับ แล้วคือมันเป็นโค้งใช่ไหมโค้งซ้าย ลูกค้าออกโค้งปุ๊บท้ายออกเลยแบบว่าเป็นรถ drift เลยปุ๊บ สวัสดีครับผมเจิดรอบจัดครับวันนี้อยู่ที่ร้าน AUTOQUIKS สาขาปทุมธานีครับผมนะวันนี้มีลูกค้าครับ ISUZU D-MAX ครับผมเนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าใช้มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับแล้วลูกค้าเนี่ยออกต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยก่อนที่จะมาหาเรานะครับ
Okay.
ลูกค้าบอกว่าไปสระบุรีมาครับแล้วออกโค้งเนี่ยคือมันเป็นโค้งใช่ไหมโค้งซ้ายลูกค้าออกโค้งปุ๊บท้ายออกครับท้ายออกเลยแบบว่าเป็นรถ drift เลยปุ๊บโตเกียว drift เลยนะลูกค้าบอกเลยว่าเฮ้ยสงสัยว่าโช้คมันจะไม่ไหวแล้วก็เลยทักมาปรึกษาที่ AUTOQUIKS ครับผม ทางเราก็เลยแนะนำเป็นโช้ค YSS E-Series ตัวนี้ครับนะคันนี้ครับเราเลยแนะนำว่าลูกค้าใช้มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ แน่นอนว่าเรื่องของสปริงนะครับจะต้องมีการอ่อนล้าเป็นอย่างแน่นอนครับ เราเลยแนะนำว่าให้เปลี่ยนโช้คพร้อมสปริงไปด้วยเลยนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับผมนะก็เดี๋ยวดูงานครับ E-Series ตัวนี้ครับจากทาง YSS นะครับนะตัวนี้นะครับเป็นโช้ค E-Series ที่ ต้องบอกว่าปรับไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาเซตค่าเนี่ยตามรถทุกรุ่นนะครับ ก็คือเอาโช้คตัวนี้นะครับ ใส่รถทุกคันเลยที่มีขายนะครับ แล้วเซตตามว่า เอ้ยคันนี้มันจะนุ่มนวลประมาณไหน แล้วมันไม่ย้วยนะครับ เบอร์ไหนอะไรเงี้ยเบอร์น้ำมันที่เขาใส่มานะครับนะ มาพร้อมกับสปริงนะครับ ทรง linear นะครับ ก็จะช่วยความ firm นะครับของรถนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสปริงคู่หน้านะครับ นะ บอกเลยว่าเวลาลูกค้าที่จะเข้าโค้งอะไรเงี้ยครับมั่นใจได้อย่างแน่นอนครับสำหรับ YSS E-Series นะครับชุดนี้นะครับโช้คนะครับอยู่ที่
Okay.
19,800 บาทนะครับผมนะเปลี่ยนแค่โช้คอย่างเดียวก็ได้แล้วลองใส่กับสปริงเดิมดูก่อนว่าลูกค้าชอบ feeling ประมาณไหนครับหรือถ้า ไม่พอใจนะครับมาเติมนะครับสปริงคู่หน้าได้นะครับเพียงแค่ 6,900 บาทเท่านั้นนะครับ 19,800 บวก 6,900 นะครับนะเซตนี้ได้ไปเลยครับบอกเลยว่า firm ขึ้นแน่นอนเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจครับ AUTOQUIKS เจิดจัดให้ครับผมนะเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นไงไปดูกันครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโช้ค YSS E-Series แบบนี้นะครับพร้อมกับสปริงคู่หน้านะครับอันนี้นะครับ 19,800 บาทบวกสปริง 6,900 ครับอยู่ที่ 26,700 บาทเท่านั้นครับผมนะโอ้โหราคาแบบนี้นะครับได้ทั้งเซตแบบนี้ไปเลยนะครับลูกค้านะครับสามารถผ่อนได้ 0% สูงสุด 10 เดือนไปเลยครับเจอจัดให้ 10 เดือนกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการครับผมนะบอกเลยว่าหล่อๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรมาคุยเจอได้ที่ 0953680898 นะครับผมหรือโทรหาคุณอามครับที่ 0847722558 ครับหรือทักมาได้ที่เพจ AUTOQUIKS ครับนะเดี๋ยวเจอกับคุณอามจะเป็นคนตอบให้ท่านเองครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ